วันนี้พาสองแสบไปทะเลค่ะ ทุกคนกำลังแวะที่เซเว่นนะทุกคน ซื้อขนมนิดหน่อยมาแล้ว โอ้โห เหมาเซเว่นหรือเปล่าคะ จะไปไหนกันเหมาเซเว่นเหรอ โอ้ นมฟอ ทันเตโฟนได้อะไรกันบ้าง โอเค ไปไหนกันดีทีนี้กลับบ้าน <laughs> โอเค let's go ค่ะ ถึงแล้วค่ะ Najomtein ตอนนี้ ไม่มีที่จอดแล้วนะคะทุกคนตรงนี้เขาให้แค่ พนักอ่าลูกค้าของโรงแรมนะ ตรงนู้นเราเดินมากันค่ะ โอเค เดี๋ยวเดินลงหาดกันค่ะ แบบนี้ <laughs> ให้นี่นะคะ แบบนี้วิว พาร์ค โอ้ ถึงแล้วค่ะแล้วโอ้ย โอ้ยลมเย็นสบายมากเลยนะ เย็นสบายมากค่ะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นเอ่อเนี่ยแคมปิ้งเห็นไหมตรงนี้ แคมปิ้งนะคะ ถึงชายหาดเดี๋ยวอูนั่นไงเขาไปเล่น นั่นกันเช่าเล่นได้ ฮัลโหล Hi <laughs> แคมปิ้งเห็นไหมบรรยากาศดีมากเลยนี่นะ ฮะ นู่นไปทางขวามือค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Najomtein โอ้ยสบายมาก โอ้สบาย ที่ที่ที่นั่งนอนไปใต้ร่มไม้แล้วเราก็เล่นได้
Hello. Hello.
Hallo, sind wir am Strand Najomtein soi vierzehn ว้าว <laughs> โอ้โห